แม่บ้านรีวิวสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ Energy Matcha Balls กันค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ วันนี้เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ วัตถุดิบใช้ไม่เยอะเลย เริ่มแรกนะคะ ตัวนี้จะเป็นถั่วนะคะ ถั่วลิสงคั่วแล้วนะคะ สักประมาณครึ่งถ้วยตวงนำมาปั่นให้ละเอียดค่ะ ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ หรือว่าจะเป็นถั่วอย่างอื่นได้หมดอย่างอัลมอนด์อะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ ใช้ประมาณครึ่งถ้วยตวงนะคะ ปั่นให้ละเอียดแบบนี้ จากนั้นนะคะเราจะใช้อินทผลัมนะคะ ประมาณสักสิบเม็ดเนาะก็พอเนาะ ตัวนี้นะคะซื้อมาจากบิ๊กซีมันกำลังลดเลยนะคะ กล่องหนึ่งสองร้อยห้าสิบกรัมเนาะก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทนี่แหละ แต่ว่าปกติแล้วมันอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะคะนี่เขาลดซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยยี่ห้อนี้นะคะ ใช้สิบเม็ดแกะตัวเม็ดแข็งๆข้างในออกนะคะ ใส่ลงไปในโถปั่น ตามด้วยนมจืดสักสองช้อนโต๊ะนมยี่ห้ออะไรก็ได้หมดเลยนะคะ เราใส่เพื่อไม่ให้มันเหนียวเกินไปแล้วมันจะปั่นยากนะคะ ตามด้วยผงโกโก้แบบไม่หวานสองช้อนโต๊ะ จากนั้นก็ปิดฝาปั่นให้เข้ากันเลยค่ะคอยคนด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีมันเหนียวมากแล้วก็มันจะหลุดช่วงโดนใบมีดนะคะ ไปเขี่ยๆให้มันโดนใบมีดก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะได้ปั่นเข้ากันง่ายๆเนาะ ก็ปั่นจนมันเข้ากันดีก็พอนะคะ ไม่ต้องปั่นนานก็ได้ถ้ามันเข้ากันแล้วเนาะ แม่บ้านรีวิวสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ Energy Matcha Balls กันค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ วันนี้เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ วัตถุดิบใช้ไม่เยอะเลย เริ่มแรกนะคะ ตัวนี้จะเป็นถั่วนะคะ ถั่วลิสงคั่วแล้วนะคะ สักประมาณครึ่งถ้วยตวงนำมาปั่นให้ละเอียดค่ะ ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ หรือว่าจะเป็นถั่วอย่างอื่นได้หมดอย่างอัลมอนด์อะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ ใช้ประมาณครึ่งถ้วยตวงนะคะ ปั่นให้ละเอียดแบบนี้ จากนั้นนะคะเราจะใช้อินทผลัมนะคะ ประมาณสักสิบเม็ดเนาะก็พอเนาะ ตัวนี้นะคะซื้อมาจากบิ๊กซีมันกำลังลดเลยนะคะ กล่องหนึ่งสองร้อยห้าสิบกรัมเนาะก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทนี่แหละ แต่ว่าปกติแล้วมันอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะคะนี่เขาลดซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยยี่ห้อนี้นะคะ ใช้สิบเม็ดแกะตัวเม็ดแข็งๆข้างในออกนะคะ ใส่ลงไปในโถปั่น ตามด้วยนมจืดสักสองช้อนโต๊ะนมยี่ห้ออะไรก็ได้หมดเลยนะคะ เราใส่เพื่อไม่ให้มันเหนียวเกินไปแล้วมันจะปั่นยากนะคะ ตามด้วยผงโกโก้แบบไม่หวานสองช้อนโต๊ะ จากนั้นก็ปิดฝาปั่นให้เข้ากันเลยค่ะ คอยคนด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีมันเหนียวมากแล้วก็มันจะหลุดช่วงโดนใบมีดนะคะ ไป เขี่ยๆให้มันโดนใบมีดก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะได้ปั่นเข้ากันง่ายๆเนาะ ก็ปั่นจนมันเข้ากันดีก็พอนะคะ ไม่ต้องปั่นนานก็ได้ถ้ามันเข้ากันแล้วเนาะ เราก็จะเอาประมาณนี้ จากนั้นนะคะ เราจะตักออกจากโถปั่นเพื่อเตรียมไปปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะ เดี๋ยวเราตักใส่จานไว้แบบนี้ค่ะ ก็ได้ไม่เยอะเนาะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปั้นเป็นก้อนกลมๆเลย อันนี้ลองเอาน้ำมันทาที่มือนะคะ เป็นน้ำมันมะพร้าวนะ เพราะว่าไม่อยากให้มันติดมือนะคะ ปั้นไปก้อนสองก้อนมันก็ ไม่ติดนะคะ พอก้อนหลังๆมันเริ่มติดก็ต้องทาใหม่นะคะเพื่อนๆ มันจะทำให้แบบปั้นง่ายขึ้น แล้วก็ลูกตัวบอลของเราเนี่ยมันจะเนียนมากขึ้นนะคะ ได้แค่